การมีลูกค้าประจำอะครับไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็ตามยอดซื้อยังมีตลอด ใครที่สะสมลูกค้าประจำมาเกิน10รายแล้วยกมือครับ เยี่ยมเลย PV อาจจะยังถึงไม่ถึงหมื่นแต้มอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถือว่าเราอะทำตามเกณฑ์แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายการรับรู้เพิ่มไปทีนี้ หัวใจที่สำคัญที่ทำให้ฐานธุรกิจมั่นคงจริงๆคือฐานลูกค้า ธุรกิจเครือข่ายอะ วิธีการวัดว่าองค์กรเราจะมั่นคงหรือไม่ให้ดูจากภาษาพูดของเราเวลาเราสื่อสารกับคน ถ้าเป็นไปได้ลองหาโอกาสอัดเสียงตัวเรานะครับแล้วลองเช็คดูว่า ภาษาที่เราพูดส่วนใหญ่กับผู้คนเนี่ยเป็นเรื่องอะไร มันจะนำมาสู่เรื่องนั้นเหตุนำมาสู่ผล
โดย
ถ้าเหตุของเราเราพูดเรื่องสินค้า 70-80% ผลของเราก็คือคนใช้สินค้าไง ถ้าเหตุของเราพูดเรื่องแบบธุรกิจนี้มันหาเงินได้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตมันมี passive income เหตุของเราคือโอกาสธุรกิจ ผลมันก็นำมาสู่การสมัครสมาชิกหรือปิดซุปปิด X ไงครับ เพราะฉะนั้นเหตุนำมาสู่ผล แล้วคำถาม เราควรจะพูดอะไรมากกว่ากัน ระหว่างสินค้ากับธุรกิจ จริงๆแล้วตามหลักนะครับมันเคยมีคนเคยพูดไว้นะว่าถ้าเราพูดแผนเราจะจับรายได้หลักหมื่น โทษทีถ้าเราพูดสินค้าเราจะจับรายได้หลักหมื่น ถ้าเราพูดแผนการตลาดเรามีโอกาสจับหลักแสนถ้าเราพูดเรื่องโอกาสและความสวยงามทางธุรกิจเรามีโอกาสจับหลักล้าน แต่แท้จริงแล้ว เราควรพูดให้มันผสมกลมกล่อมกันต่างหาก
โดย
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่หนักสินค้ามากไปหรือไม่หนักธุรกิจมากไป balance ไปนะครับเพราะฉะนั้นครับ Consumer Network Asset คือแผนงานที่นำไปสู่ความมั่นคงอย่างแท้จริง Consumer Network Asset นะครับก็คือการที่เราเนี่ยนำ 6.1 กับ 6.2 เนี่ย มาขยายความเพิ่มผมจะยังไม่ลง 6.3 6.4 6.5 6.6 นะครับเราจะเอาแค่ 6.1 กับ 6.2 ก่อน เพื่อขยี้เรื่องมิติมั่นคง มิติมั่นคงนะครับ 6.1 คืออะไรครับ
ใช้สินค้า 100%
ใช้สินค้า 100% เรามี before after ของสินค้าที่เราประทับใจจริงๆแล้วหรือยัง เราชอบสินค้ากลุ่มไหนมากเป็นพิเศษแล้วหรือยังที่เราได้รับผลลัพธ์ เราต้องมีผลลัพธ์ตรงนี้ที่มันเป็น inner จริงๆอ่ะ เห็นไหมครับที่เรารู้สึกกับมันจริงๆเลยอ่ะคือแบบเฮ้ยรู้สึกจริงๆอ่ะ นะครับ สิ่งนี้จะทำให้เราอ่ะเป็น brand ambassador ก็คือคนที่รักสินค้าจริงๆจน Impact ต่อคนอื่นได้ นะครับแล้วเราก็เอาสิ่งนี้มา present มานำเสนอมันจะมีศัพท์ภาษาหนึ่งในโลกออนไลน์นี่ผมเล่าให้เราฟังเพิ่มแล้วกันนะครับเพื่อที่เราจะได้ รู้ไว้เป็นข้อมูล ตอนเนี้ยเวลาคนสมมุติว่าเขาจะผลิตสินค้าสักอย่างหนึ่งขึ้นมาขายเนี่ยเขาก็อาจจะไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์ ที่อยู่ทั้งโลกออนไลน์ให้มาพูดแทนให้อินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ก็จะรับค่าจ้างแล้วก็พูดนะครับแต่เขาบอกว่ากระแสของอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยตอนนี้ค่าตัวมันแพงขึ้นเรื่อยๆคนที่ไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็จะเริ่มแบบเหลือกำไรบางลงไปเรื่อยๆแล้วตลาด เริ่มเชื่อถือน้อยลง ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์พูดไม่ดีแต่อินฟลูเอนเซอร์เขาจะรับงานจากค่าจ้าง ทำให้ลูกค้าเวลาดูว่าวันนี้ขายมาร์คแบรนด์นี้แป๊บเดียววันรุ่งขึ้นไปบอกว่ามาร์คแบรนด์นี้ดีอีกแล้วเขาก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋ออันนี้คือรับค่าจ้างมาไง การตลาดมันกำลังจะกลับหัวอีกรอบหนึ่ง เขาทำนายกันจากประเทศจีนเลยนะครับที่ตอนนี้จากกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับ marketing ทางออนไลน์เขาบอกว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้าการตลาดจะกลับหัวจะกลับสู่ยุคที่เรียกว่า KOL กับ KOC KOL ย่อมาจาก Key Opinion Leader หมายถึงผู้นำที่มีอิทธิพลต่อการโน้มน้าวให้คนเชื่อ แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ไม่เหมือนอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์คือเขาอาจจะสวยหล่อตลกและมีคนตามเยอะและรับค่าจ้างมาพูดแต่ KOL อาจจะเชี่ยวชาญเช่นสมมุติเป็นหมอที่ออกมาพูดเรื่องโรคเนี่ยคนก็จะเชื่อ ถือมากกว่าแต่ KOL จะมีผู้ติดตามน้อยกว่าอินฟลูเอนเซอร์เพราะมันเป็นตลาดเฉพาะทางบางคนลุกขึ้นมาพูดเรื่องรถ ก็จะมีคนติดตามเรื่องรถแต่ก็จะไม่ได้ mass ชนิดคนติดตามเป็นล้านคนอันนี้เรียกว่า KOL Key Opinion Leader แต่ที่จีนเขาบอกว่าตอนเนี้ยในตลาดเมืองจีนเวลาเขาไลฟ์สดกันอ่ะเขาให้อินฟลูเอนเซอร์ให้ KOL เนี่ยเป็นคนลุกขึ้นมาพูดอยู่ยังจ้างอยู่แต่อนาคตจะไม่ใช่ตลาดจะกลับหัวและกลับสู่ยุคที่เรียกว่า Key Opinion Customer Key Opinion Customer ก็คือบุคคลที่โน้มน้าวคนได้จากการที่เป็นลูกค้าแล้วใช้จริงๆแสดงว่าในโลกออนไลน์ในยุคข้างหน้าไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามผู้คนจะกลับมาเชื่อคนที่พูดจากความรู้สึกจริงๆมากยิ่งขึ้น real ๆแท้ๆ
No.
ได้ผลจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมันถึงยุคที่เราจะต้องเตรียมตัวแล้วในการที่จะรองรับในคลื่น wave 2นี้หมายความว่าพวกเราจะไปดักหน้าคลื่นการตลาดอีก 2-3 ปีข้างหน้า บางคนบอกจะเข้าไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปเต้นไปตลกไปทันเขาไหม มันไม่ใช่ทันไม่ทันนะครับแต่มันคือโอเคเราอาจจะสะสมฐานได้แต่เชื่อผมเถอะไม่มีอะไรเท่ากับความเป็นจริงที่มันเป็น real จริงๆหรอกเพราะคนเชื่อถือแน่ๆฉะนั้นฝึกในการเป็น KOC เฉพาะKOL เฉพาะทางดีกว่าและเป็น KOC คนที่เป็นลูกค้าจริงๆที่ออกมาพูดว่ามันดีจริงๆแล้วพูดออกตลาดไปมัน work กว่า เตรียมตัวไว้ได้เลยครับเมื่อการตลาดหมุนมาสู่ทางนี้อีก2ปีนะทุกคนจะโตพุ่งมหาศาลเลยเพราะเราเตรียมตัวไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับกระบวนการที่จะทำให้เราเป็น KOC อย่างแท้จริงนะครับเราจะต้อง ใช้สินค้า 100% ใช้ให้มันได้ผลและหาความประทับใจจริงๆออกมาให้ได้ และเริ่มที่จะฝึกอัดคลิปเรียวๆพูดออกไป ไม่จำเป็นต้องแบบตัดต่ออะไรแบบมืออาชีพมากก็ได้นะครับแค่มีบ้างมีข้อความขึ้นบ้างพอแล้วอย่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบ ผมทำออกไปก็พูดติดบ้างถูกบ้างผมก็คัดเดียวนะครับพอคิดว่าคิดได้ปุ๊บก็ไม่ต้องมาตัดอะไรก็เลียวๆไปเลยเพราะฉะนั้นครับใช้สินค้าให้ได้ผล กลับไป recheck องค์กรของเราว่าองค์กรของเราอะเป็นองค์กรธุรกิจหรือองค์กรที่ใช้สินค้าแล้วเขาประทับใจหรือยัง ลองช่วยเขาเรียบเรียงดู เรียบเรียงการพูดแบบออนไลน์มันก็พูด แบบออฟไลน์เดี๋ยวมันก็พูดออนไลน์ได้ภาษาเดียวกันแหละภาษาความจริงใจอะภาษาเดียวกัน2ครับ 6.2 ครับ อะไรครับ
ลูกค้า10 ราย
ครับ ราคา10 ล้านครับ
มีลูกค้าประจำ10ราย ลูกค้าประจำ10รายนี้เราจำเป็นที่จะต้อง เพิ่มการรับรู้ ของกลุ่มคนที่เป็นลูกค้าของเราการรับรู้เขาเรียกว่าการ awareness นะครับโอเคเราจะเพิ่มการรับรู้ลูกค้า10รายนี้ให้รู้จักสินค้า Successmore มากขึ้นผ่านทั้งออฟไลน์เวลาเราจัด House Meeting หรือผ่านทางออนไลน์เช่นในไลน์กลุ่มหรือเป็น โซเชียลมีเดียที่ออกไปสู่สาธารณะเลยแต่เราต้องเริ่มฝึกในการสร้างการรับรู้เช่นอาจจะหยิบสินค้ามาพูดแล้วเล่าความรู้สึกเราไม่ต้องไปคาดหวังว่าพูดแล้วคนจะซื้อไม่ต้องไปคาดหวังว่าพูดแล้วจะมีคนดูกี่คน เพราะว่าเรากำลังสะสมคนอยู่ วันหน้าเรามี downline เพิ่มขึ้นเขาก็มาดูเราย้อนหลังได้อยู่ดีถ้าเราทำเอาไว้แล้วโอเคไหมครับสร้างเอาไว้เพื่อตลาด KOC ใน 2-3 ปีข้างหน้าเตรียมให้เราเตรียมตัวไว้ฉะนั้นนะครับถ้าเรามีลูกค้าประจำ10รายเนี่ยผมขอเรียกว่า10ครอบครัวแล้วกัน เราต้องขยายไปสู่ระดับครอบครัวไม่ใช่เป็นบุคคล10คนนี้ถ้าเขาซื้อสินค้าทุกเดือนด้วยความรักโดยไม่สนแผนการตลาดละอยากใช้ละ ครอบครัวละ 5,000 บาท เท่ากับเรา1คนจะมียอดขาย 50,000 บาทออโต้ทุกเดือน ลูกค้าของเรานับลูกค้าที่ไม่สมัครและลูกค้าที่สมัครเป็น G1 นับเป็นลูกค้าทั้งหมด โอเคไหมครับเพราะเป็นคนที่มาจากเราแต่ G1 เป็นลูกค้า VIP โอเคไหมครับ group volume ของเราเนี่ยเราจะมี 50,000 บาทหรือ 10,000 แต้ม 10,000 PV คราวนี้เวลาที่เราเนี่ย จะสร้างความมั่นคงนะครับเดี๋ยวโทรกลับนะเพื่อนประชุมอยู่ โอเคเพื่อน คราวนี้เวลาที่เราจะสร้างความมั่นคงเนี่ย ให้เราตั้งเลยครับ5 core leader ก็คือ5แกนนำ5 core เนี่ย5คนน่ะ จะทำให้เราได้เงินเดือนละ 15,000 ไปตลอดชีวิตแม้ว่าไม่มีใครขยายธุรกิจต่อแล้วสมมุติมีแค่นี้ หยุดแค่5คนเนี้ยแต่ทุกคนทำ consumer network นะครับแล้วกรณีเขาไม่ได้ขยายอ่ะแต่เขาทำ CNA อ่ะ เราเอามาจัดวางเลยครับ จะเป็นซ้าย2 core leader ขวา3 core leader เราเป็นตำแหน่งอะไรครับ Silver แล้ว เพราะว่าอะไร Core Leader 1คนมี10,000แต้มไง ก็คือ2 core ก็คือ 20,000 3 core ก็คือ300,000 Silver auto เดือนต่อมาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่ฐานของ Consumer Network Asset มั่นคง รับ 15,000 ไปตลอดชีวิต เพราะฐานลูกค้าเราเสร็จแล้วไงครับ step ต่อมาครับ 15 Core Leader 15 Core ครับ 50,000 ตลอดชีวิตครับ ต่อเดือนครับ 15 Core Leader 15 Core Leader จะเป็นตำแหน่งอะไรครับ ซ้าย 6 ขวา 9
แอด
ใช่ 60,000 แต้มมา 90,000 แต้มและนี่คือแผนความมั่นคง โอเคไหมครับ ตำแหน่งคือแพทินัมต่อมาครับ 50 Core Leader จำได้ใช่ไหมครับ มี 50 คนเราจะแตะรายได้ 100,000 ต่อเดือน แต่เราจะได้แสนแบบ auto ตลอดชีวิตคือ 20 Core Leader กับ 30 Core Leader รวมเป็น 50 200,000 แต้มกับ 300,000 แต้มเราจะเป็นตำแหน่งอะไรครับ Sapphire กระโดดสูงกว่า Ruby Ruby คือ150,000ต่อ202,000 Sapphire มันคือ200,000ต่อ300,000และถ้าเรามี 100 Core Leader ล่ะ 100 Core Leader เราจะเป็นตำแหน่งในฝันของทุกคนคือ
Diamond.
Diamond ครับ 40 Core กับ 60 Core 100 คนที่จะทำให้ทุกคนนะครับอ่ะ Sapphire 150,000ต่อเดือน Diamond คือ 300,000 บาทต่อเดือน หมายความว่าถ้าทุกคนดำเนินแผนตามนี้ เราใช้ 4SML สร้างโมเมนตัม แต่เราใช้ CNA หรือ Core Leader ในการช้อนฐานผู้บริโภค ทุกคนจะได้ทั้งความก้าวหน้าและความมั่นคง และหมายความว่าเมื่อถึงวันที่เราสร้างสำเร็จแล้ว หยุดทำก็ได้เงินจริง ๆ โดยไม่ต้องกลัวยอดตกแล้ว เพราะ Core Leader เราเพราะ CNA เราแข็งแรง ใครเข้าใจ Consumer Network Asset มากขึ้นยกมือครับ โอเคครับ ให้เราวันนี้ผมจบแล้วนะครับ แต่ว่าอยากให้เรานะครับได้ลองจับกลุ่ม after กัน ในสิ่งที่เราได้เรียนในวันนี้ เรื่องที่หนึ่งที่เราได้เรียนกันไปคืออะไรวันนี้ครับ การวางโครงสร้าง การขึ้นโครงสร้าง อย่าลืมนำการขึ้นโครงสร้างไปคุยกับทีมงาน ข้อที่2ครับเราได้เรียนอะไรครับ การวางโครงสร้างเสร็จแล้วเราได้เรียน